นิชาก็พามาชมต้นไม้แปลกๆอีกแล้วนะคะ ผลไม้แปลกอันนี้ไม่รู้ชื่อเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยนะคะ เกิดอยู่ที่บริเวณนะคะ ทุ่งนาแล้วก็ทุ่งหญ้านะคะ ทุกๆคน นี่นะคะ ลูกของเขาออกสีดำๆนะคะ ถ้าสุกนะคะ ส่วนลูกที่ไม่สุกก็จะเป็นสี เขียวๆนะคะ นิชาไม่รู้ว่ารับประทานได้หรือไม่ไม่ทราบจริง ๆนะคะ นี่ค่ะ นี่คือลูกอะไรนะคะ ไม่ใช่ต้นเล็บแมวนะคะ ดูแล้วไม่ใช่ต้นเล็บแมวนะคะ เกิดเยอะเลย ดอกเขาสีม่วงๆนะคะ ทุกคน แต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะนะคะ ต้นอะไรไม่ทราบจริง ๆ นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ดอกเขาสีม่วงๆออกม่วงๆแล้วก็แหลมๆนะคะ นี่คือใบของเขานะคะ ม่วงๆเหลืองๆนะคะสำหรับดอกเขานะคะ อันนี้เป็นใบนะคะ นี่นะคะ ดอกมีสีเหลืองแล้วก็สีม่วงนะคะ ส่วนผลของเขาก็จะเขียวๆเมื่อสุกก็จะออกดำๆนะคะ ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ไม่ใช่เหมือนหนามเล็บแมวนะคะ ไม่ใช่เหมือนหนามเล็บแมวนะคะคนละอันกับหนามเล็บแมวนะคะ ดูแปลกมากค่ะนะคะนิชาเพิ่งเคยเห็นนั่นคือต้นของเขานะคะ ต้นของเขาค่ะ แต่ว่า ไม่เคยเห็นจริง ๆนะคะ ว่าดอกเขานี่ค่ะ ดอกเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนดอกเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเคยเห็นกันไหมคะนี่นิชาไม่เคยเห็นเลยนะคะ ทุกคน อันนั้นนะคะ พามาชมผลไม้แปลกตาอีกอันนึงนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ แต่ว่าเห็นแล้วก็รู้สึกชอบนะคะ เหลืองๆม่วงๆค่ะดอกเขาเหลืองๆม่วงๆนะคะ ทุกคน ส่วนผลก็เขียวกับ ออกดำม่วงนะคะโอ้ย นี่นะคะ ทุกคน เพิ่งเคยเห็นนะคะ ทุกคน กำลังออกดอกออกผลนะคะ แต่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรเลยจริง ๆนะคะ นี่ก็คือใบของเขานะคะ ทุกคนเพื่อนๆนี่คือใบของเขานะคะ นี่คือ กิ่งของเขาผลของเขานะคะแล้วก็ดอกของเขานะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะคะ ทุกคน ไม่รู้จริง ๆนะคะ ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะคะ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะนี่ดอกค่ะออกเหลืองๆม่วงๆนะคะ ทุกคน ดอกจะออกเหลืองๆม่วงๆดูสิคะ ผลก็จะมีสีเขียวแล้วก็สีดำนะคะ ทุกคน ดูนะคะเพื่อนๆตอนยามเย็นๆก็จะอาจจะเห็นไม่ชัด แต่ก็พอมองดูได้อยู่นะคะ ทุกคนดูสิคะนี่ค่ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าพามาชมเห็นแล้วก็อยากพามาชมนะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคน ดูดูดู ต้นอะไรคะทุกคนต้นอะไรคะนี่นะคะนิชาพามาชมต้นไม้แปลกตาอีกต้นหนึ่งนะคะ ดอกออกม่วงๆเหลืองๆนะคะ ใบเป็นแบบนี้นะคะ ผลก็แบบนี้นะคะ ผลก็แบบนี้นะคะ ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นต้นอะไรนะคะ ทุกคนดูสิคะ นี่ สรรหามาให้ทุกๆคนได้ชมนะคะอ้าวลูกดิบนะคะ ก็จะประมาณนี้ ลูกดิบก็จะประมาณนี้ลูกสุกก็ประมาณนั้นนะคะ ดอกก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเกิดเยอะด้วยนะคะ เกิดเยอะด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ โอ้โหนะคะนิชาก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ พามาชมต้นไม้แปลกตาอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่คือต้นอะไร นี่ดูสิคะดอกเขาใบเขานะคะ ออกดอกสีเหลืองแล้วก็สีม่วงนะคะ ส่วนผลของเขาก็เป็นสีเขียวดิบนะคะ แล้วก็พอสุกก็จะออกสีดำๆนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะทุกคน ดูสิคะ